ครับก็สวัสดีสมาชิกเพจอาจารย์โนตติวเตอร์นะครับสำหรับในค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนของวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 เช่นเคยครับเรากลับมาพบกันในช่วงเวลาที่เรานัดหมายนะครับตามที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้สำหรับใครที่ลงทะเบียนรับเอกสารและติวออนไลน์เตรียมสอบครูผู้ช่วยในปี 64 นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามสอบครูผู้ช่วยในสังกัดสพฐนะครับของรอบกรณีพิเศษและรอบทั่วไปเรามาเติมเต็มกันได้ที่หน้าเพจอาจารย์โนตติวเตอร์ซึ่งก็จะมีรายละเอียดในการติวออนไลน์ผ่านยังเพจอาจารย์โนตติวเตอร์ทุกวันทุกค่ำคืน เพื่อให้พวกเรามีความพร้อมนะครับในการลงสนามครั้งนี้จะได้ไม่พบกับคำว่าผิดหวังอีกนะฮะโดยเอาประสบการณ์จากในอดีตที่ผ่านมาซึ่งเป็นบทเรียนที่มีค่ากับพวกเรานะครับในการสอบครั้งที่แล้ว เอามาปูทางเป็นแนวทางในการที่จะทบทวนตำรับตำราและอ่านหนังสือกันต่อไปนะฮะตราบใดที่พวกเรายังคงมีความฝันตราบใดที่พวกเรายังคงมีความหวัง สิ่งที่พวกเราคาดหวังเอาไว้จะไม่ไกลเกินเอื้อมถ้าปัจจุบันเราได้เตรียมความพร้อมได้อย่างเข้มข้นแล้วนะครับก็สวัสดีสมาชิกที่ทักทายกันเข้ามาผ่านยังเพจอาจารย์โนตติวเตอร์ณขณะนี้ก็เวลาทุ่มเศษนะฮะซึ่งเราก็จะทำการติวทบทวนติวออนไลน์ ผ่านยังเพจอาจารย์โนตติวเตอร์นะครับ ใครที่ลงทะเบียนเอาไว้ในรหัส CP นะฮะก็คือค่ายติวคนชนเป้าของอาจารย์โนตติวเตอร์นะครับรหัส CP ไม่ว่าจะอยู่ในส่วนใดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับไม่ว่าจะเป็นสกลนครอุดรธานีอุบลราชธานีมหาสารคามมุกดาหารนครพนมเลย ชัยภูมินครราชสีมาสกลนครนะครับที่ลงทะเบียนติวกับอาจารย์โนตเอาไว้พวกเรามาเติมเต็มกันใหม่ในขณะเดียวกันภาคเหนือนะครับที่จังหวัดพิษณุโลก นครสวรรค์นะครับแล้วก็รวมไปถึงที่มาสมทบร่วมติวกันกับอาจารย์โน้ตก่อนที่จะมีการระบาดโควิด -19 นะก็ทักทายกันเข้ามานะครับ แล้วก็อีกหลายภาคส่วนนะฮะซึ่งณขณะนี้ก็จะเป็นการติวออนไลน์แล้วนะครับในระหว่างที่พวกเราหลายคนนั้นมีความเชื่อมั่นว่า ตอนนี้เริ่มไปปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษาแล้วนะครับ เริ่มกลับไปที่ตั้งแล้ว นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกเราจำเป็นจะต้องทบทวนกันต่อไปมันอาจจะเหนื่อยจะล้าด้วยสภาพร่างกายของพวกเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะฮะหลังจากที่พวกเราอยู่ในโหมดของการปิดเทอมมาตอนนี้ก็เริ่มกลับเข้าไปสู่สถานะของการต้องไปปฏิบัติงานยังสถานศึกษานะครับ แม้รายละเอียดมันยังบอบบางแต่ก็มีความเชื่อมั่นว่าพวกเราสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ในช่วงวิกฤตภัยโควิด -19 นี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจจะลงทะเบียนติวกรณีพิเศษ สังกัดสพฐนะครับลงทะเบียนได้500 บาทนะฮะรับเอกสารทั้งภาคกและภาคขออย่างเข้ม ในขณะเดียวกันถ้าใครจะติวในรอบทั่วไป รอบทั่วไปก็ลงทะเบียนได้นะครับลงทะเบียน300 บาทได้รับเอกสารทั้งภาคกและภาคขอเช่นเดียวกันนะครับก็สวัสดีสมาชิกที่ทักทายกันเข้ามาผ่านยังเพจอาจารย์โนตติวเตอร์ณขณะนี้ทุกคนเลยนะฮะทุกคนเลยซึ่งแน่นอนเราก็จะมาเติมเต็มกันต่อเนื่องวันนี้จะเป็นพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กซึ่งก็จะเป็นรายละเอียดชุดที่2ฉบับที่2แล้วนะครับหลังจากที่พวกเราได้ทำการออนไลน์ไปในชุดที่1เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันนี้เรามาต่อเนื่องกันนะครับเรามาต่อเนื่องกันสำหรับใครที่ได้รับเอกสารแล้ว อาจารย์โน้ตมีความเชื่อว่าพวกเราเนี่ยทำข้อสอบแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่ได้ยากเลยเราไปดูในการทุบประเด็นข้อสอบ เราไปดูในการทุบประเด็นข้อสอบ ในมาตราที่16ให้มีคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครนะครับ ประธานคณะกรรมการชุดนี้ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร โดยมีรองประธานก็คือปลัดกรุงเทพมหานคร กรรมการครับพวกเรามาดูกรรมการตัวที่อาจารย์โน้ตอยากจะให้พวกเราจำนี่ก็คือตำแหน่งใครครับผู้ว่าราชการกทมเนี่ยเป็นประธานใช่ไหมฮะแล้วรองประธานก็คือปลัดกทมที่เหลือเนี่ยพวกเราดูครับจะเป็นคณะกรรมการ นะฮะทั้ง11ตำแหน่งตั้งแต่ผู้แทนสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุดผู้แทนกองบัญชาการตำรวจนครบาลผู้แทนกรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผู้แทนศาลเยาวชนผู้แทนสถานพินิจและคุ้มครองเด็ก ผู้แทนสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาชุมชนผู้อำนวยการสำนักการศึกษาผู้อำนวยการสำนักอนามัยและผู้อำนวยการสำนักการแพทย์ เหล่านี้เป็นกรรมการในคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานคร โดยที่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครจะแต่งตั้งจากผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านสังคมสงเคราะห์ครู จิตวิทยากฎหมายและแพทย์ ด้านละ2คน แต่ต้องเป็นเอกชนด้านละ1นะฮะก็พูดง่ายๆว่าจะต้องมาจากรัฐเนี่ย1คนแล้วก็จะต้องมาจากอะไรครับเอกชนอีก1คนในแต่ละด้านที่อาจารย์โน้ตได้พูดไปแล้วนะฮะทวนใหม่ก็ได้ สังคมสงเคราะห์เนี่ยมาจากรัฐ1คนแล้วก็มาจากเอกชน1คน ครูเนี่ยมาจากรัฐ1คนและมาจากเอกชน1คน นักจิตวิทยามาจากรัฐ1เอกชน1กฎหมายมาจากรัฐ1เอกชน1และแพทย์ครับจากรัฐ1แล้วก็เอกชน1เห็นไหมฮะ กรรมการและเลขานุการเนี่ยคือใครครับ กรรมการและเลขานุการคือใครครับ ผู้อำนวยการสำนักสวัสดิการสังคมครับ โดยในคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตามวรรคหนึ่งต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่า1ใน3ตั้งแต่บอร์ดคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติแล้วใช่ไหมฮะที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธาน ก็มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่ต้องเป็นสุภาพสตรีไม่น้อยกว่า1ใน3เห็นไหมไม่น้อยกว่า1ใน3เช่นเดียวกันนะ คณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานคร กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิก็ต้องมีสุภาพสตรีไม่น้อยกว่า1ใน3ในบรรดาสาขาต่างๆนะฮะที่อาจารย์โน้ตได้พูดไปแล้วจะต้องเป็นสุภาพสตรีไม่น้อยกว่า1ใน3อาจารย์โน้ตให้น้ำหนัก5ดาวเลยนะฮะ นั่นหมายความว่าโอกาสคำว่าสุภาพสตรีไม่น้อยกว่า1ใน3ของคณะกรรมการในแต่ละชุดเนี่ย มีโอกาสเป็นข้อสอบได้ 100% มีโอกาสเป็นข้อสอบได้ 100% เลยนะครับจำให้ดีนะฮะ เราไปเจาะข้อสอบในปี64สพท นะฮะเราไปเจาะข้อสอบครูผู้ช่วยในสังกัดสพทปี64กัน ข้อแรก ข้อที่1ครับ ประธานคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครคือข้อใดต่อไปนี้ ประธานคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครคือข้อใดต่อไปนี้ กอไก่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ขอไข่รองผู้ว่าราชการที่ผู้ว่าราชการมอบหมาย คอควายปลัดกรุงเทพมหานครและงองูรองปลัดกรุงเทพมหานคร ลองตอบคำถามข้อที่1มานะฮะสำหรับสมาชิกที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจอาจารย์โนตติวเตอร์นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจอาจารย์โนตติวเตอร์เราจะมีรายละเอียดเป็นความรู้มาเสิร์ฟของ การสอบครูผู้ช่วย อุ่นๆก่อนนอน เรียกว่าก่อนนอนไม่ได้สิเพราะอาจารย์โน้ตบังคับให้อ่านหนังสือต่อหลังจากนี้ใช่ไหมครับตอบข้อ1มานะฮะตอบข้อ1มา โอเคนะฮะหลายคนตอบถูกนะข้อแรกเนี่ยคำตอบก็คือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครใช่ไหมครับคำตอบก็คือกอไก่ เราไปแทงข้อสอบข้อที่2ครับ รองประธานคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครข้อใดถูกต้องที่สุด กอไก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขอไข่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ขอควายผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร งองูปลัดกรุงเทพมหานครครับ ข้อที่2แล้วนะฮะข้อที่2แล้ว สำหรับท่านใดที่ลงทะเบียนมาแล้วนะครับณขณะนี้อาจารย์โน้ตได้ติวออนไลน์นะครับเดี๋ยวยังไงขอความกรุณาแนบสลิปบวก ID Line ของท่านนะครับเข้ามาใน inbox Page แล้วเดี๋ยวยังไงอาจารย์โน้ตจะดึงพวกเราเข้ากลุ่มนะฮะในการรับเอกสารและข้อสอบกันต่อไป เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนมานะครับแต่มีความประสงค์อยากจะได้เอกสารอยากจะได้ข้อสอบและติวออนไลน์กับอาจารย์โน้ตเนี่ยเราสามารถที่จะลงทะเบียนได้ในรอบทั่วไปลงทะเบียน300ได้รับเอกสารทุกวิชาของภาคกและภาคขอนะครับ ภาคกและภาคขอ และในขณะเดียวกันในรอบกรณีพิเศษเนี่ยลงทะเบียน500นะครับทั้งภาคกและภาคขอเหมือนกันนะฮะมันจะมีความแตกต่างชัดเจน ใครที่เข้ามาฟังที่หน้าเพจบางทีก็อาจจะได้แค่เกร็ดในเรื่องของการเข้ามาฟัง แต่ถ้าต้องการจะได้เป็นอักขระวิธีรวมไปถึงตัวอักษรเป็นเอกสารเนี่ย เราต้องลงทะเบียนมานะครับเราต้องลงทะเบียนเข้ามา คำตอบในข้อที่2ครับรองประธานคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครตอบ งองูปลัดกทมนะครับปลัดกทม ต่อไปข้อที่3ครับ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครข้อใดกล่าวถูกต้องเห็นไหมครับข้อสอบที่อาจารย์โน้ตฟันธงว่า 100% ว่าจะเป็นข้อสอบเนี่ยดูเลยนะฮะในข้อที่3เนี่ย กอไก่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิต้องเป็นสุภาพสตรีไม่น้อยกว่า2ใน3ขอไข่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่า1ใน3ขอควาย กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่า1ใน4และงองูกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่า3ใน5เห็นไหมครับมาแล้วที่อาจารย์โน้ตฟันธงว่าจะต้องเป็นแนวข้อสอบ 100% ทิ้งน้ำหนักไว้ให้5ดาวนะครับทิ้งน้ำหนักไว้5ดาวเลยนะฮะ ตอบข้อไหนครับหลายคนตอบถูกนะชื่นชมนะครับว่ายอดเยี่ยมมากจริงๆแล้วอาจารย์โนตก็มีความมั่นใจว่าพวกเราเนี่ยก่อนที่จะมาฟังอาจารย์โนตติวออนไลน์เนี่ย ทำการทบทวนและอ่านมาหลายรอบแล้ว เพียงแต่ว่า เราต้องการทำให้คะแนนในวิชากฎหมายทางการศึกษาเนี่ย ได้ 100% เต็มนะครับ 100% เต็ม จะไม่ให้พลาดแม้แต่ข้อเดียวพวกเราลองคิดดูว่าผ่าน 60% ถ้ามันขาดไป1คะแนนมันน่าเสียใจไหมฮะมันน่าเสียใจนะเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้ได้คะแนนพวกนี้ผ่านพ้นไปให้ได้ นะผ่านพ้นไปให้ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อที่3กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครจะต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่า1ใน3ครับตอบขอไข่ ต่อไปเราไปเจาะข้อสอบข้อที่ 4 ทุกข้อคือคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครยกเว้นตัวเลือกใด ข้อสอบในข้อที่ 4 เนี่ยน่ากลัวครับ อาจารย์โน้ตให้น้ำหนักความน่ากลัวที่ 3 ดาว เพราะ 11 ตำแหน่งอะฮะ กรรมการในกทมที่เป็นคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกทมเนี่ย 11 ตำแหน่ง แล้วใครจะจำมาถามจริงๆถูกไหม ถ้าออกแบบข้อที่ 4 เนี่ย น่ากลัวนะครับทุกข้อคือคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครยกเว้นตัวเลือกใด กอไก่ผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุด ขอไข่ผู้แทนกองบัญชาการตำรวจนครบาล คอควายผู้แทนกรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ งองู ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษครับ ตอบข้อไหนครับ ข้อที่ 4 มาร์กไว้เลยนะฮะข้อที่ 4 เนี่ยอาจารย์โน้ตค่อนข้างจะคอมเมนต์ไปแหละนะว่าถ้าออกแบบนี้ บางทีพวกเราก็ อ่านกฎหมายไม่ดีนะครับมันก็จะมีช่องที่พวกเราลืมอ่านไปเนี่ยอย่างคณะกรรมการในแต่ละบอร์ดเนี่ยใครมันจะไปจำถูกไหมฮะใครมันจะมาจำทีนี้ข้อสอบทุกวันเนี่ยมันก็จะเริ่มดิ้นไปเรื่อยดิ้นไปเรื่อยดิ้นไปเรื่อยอ่านไปบางทีพวกเราก็อ่านจำไอ้ตัวที่มันเป็น concept หลักๆข้อสอบก็ดันไปออกไอ้ตัวที่มันเป็นพื้นที่ผ่านมาใช่ไหมฮะทีนี้ลูกเล่นก็จะเริ่มเปลี่ยนไป พวกเราจะเห็นเลยตั้งแต่ข้อสอบปี 63 ที่ผ่านมาเนี่ย นะฮะ ข้อสอบปี 63 ที่ผ่านมามีน้องคนหนึ่งเขาจะพูดนะฮะค่อนข้างจะถูกใจอ่ะ ตั้งแต่ปี 63 ที่ผ่านมา ข้อสอบเนี่ยมันกลายเป็นข้อสอบ ครูไม่มีจรรยาบรรณไม่มีจรรยาบรรณครูอ่ะ ไม่มีจรรยาบรรณครูในการสอบในปี 63 เลยนะฮะ ปี 63 ที่ผ่านมาเนี่ยหลักสูตรเขาเปลี่ยนใหม่ไง นะฮะเป็นการสอบไม่มีจรรยาบรรณครู นะฮะเป็นการสอบที่ไม่มีจรรยาบรรณครูคือหมายความว่าภาคกเนี่ยสอบคณิตศาสตร์50ภาษาไทย50ภาษาอังกฤษ50แล้วก็กฎหมายการเป็นข้าราชการที่ดี50รวมเป็น200คะแนนครับ นะฮะรวมเป็น200คะแนน ผ่าน 60% คือต้องได้120ข้อขึ้นไปอ่ะถึงจะผ่าน ส่วนภาคขอจะเป็นกฎหมายการศึกษา เหลือ25ครับ เหลือ25จะเป็นวิชาเอก100แล้วก็จะเป็นวิชาการศึกษาที่เปลี่ยนใหม่เหลือ5สาขาเนี่ยนะฮะ อีก75เห็นไหม มันเลยเป็นที่มาที่ไปว่าปีที่แล้วเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี63ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นข้อสอบ ที่ไม่มีจรรยาบรรณครูการสอบครูที่ไม่มีจรรยาบรรณครู นะฮะมันไม่มีละของการสอบรอบทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นข้อสอบอาจารย์โน้ตก็เลยบอกว่ามันค่อนข้างที่จะ ยาก และเดาใจกรรมการได้ยาก นะฮะ เท่าที่ยังมีเวลาเนี่ยอาจารย์นกก็พยายามที่จะมากระตุ้นนะครับ active พวกเราแหละ ให้ตื่นตัว ลุกขึ้นมาอ่านหนังสือกันได้แล้วนะครับ คำตอบในข้อที่4ตอบข้ององูนะฮะผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษไม่มีในบอร์ดคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครนะครับ ต่อไปเราไปดูในข้อที่5กรรมการและเลขานุการในคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครคือข้อใดต่อไปนี้ กอไก่ผู้อำนวยการสำนักสวัสดิการสังคม ขอไข่ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาชุมชน คอควายผู้อำนวยการสำนักการศึกษา และงองูผู้อำนวยการสำนักอนามัย เขาถามหากรรมการและเลขานุการในคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครนะครับ ในข้อที่5เนี่ย มาตรา16มาตราเดียวเห็นไหมฮะแตกเป็นข้อสอบได้หลากหลายมากเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีความเชื่อมั่นว่าพวกเราอ่านไปแล้วมันจำได้เป๊ะแล้วเนี่ยลองมาเห็นรูปแบบในการออกข้อสอบเนี่ยมันจะมีวิธีการในการดึงเอา ประโยคต่างๆเอาประเด็นต่างๆในตัวบทกฎหมายมาเขียนเป็นข้อสอบได้หลากหลายวิธีเลยนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์โน้ตไม่อยากให้ประมาทไม่อยากให้ชะล่าใจเท่าที่ทำทุกวันนี้มั่นใจว่าพวกเราทำดีแล้ว ได้อ่านได้ทำพยายามดีแล้วนะฮะทบทวนดีแล้วทีนี้เวลาอ่านมันก็มีเทคนิคเวลาอ่าน นะเทคนิคเวลาอ่านเนี่ยถามว่าพวกเราเนี่ยอ่านเป็นแบบไหนอ่านแบบรวดเดียวจบไหมนะฮะจริงๆอาจารย์โน้ตอยากจะแนะนำว่าเวลาอ่านหนังสือเนี่ยพวกเราตั้งธงเอาไว้นะครับว่า สมมุติว่าวันนี้เราจะอ่านกฎหมาย เอาสักฉบับ เริ่มต้นที่พรบการศึกษาแห่งชาติวันนี้เราจะเป็นผู้ที่แตกฉานในพรบการศึกษาแห่งชาติเราจะอ่านทั้งวันเนี่ยพรบการศึกษาแห่งชาติพออ่านเสร็จพวกเราต้อง short note เป็นของเราเอง เสร็จแล้วก็ต้องหัดทำข้อสอบเห็นไหมฮะนั่นคือเทคนิควิธีการนะฮะที่มันจะทำให้พวกเราผ่านพ้นไปได้ในรอบปีนี้ ในขณะเดียวกันถ้ามันเครียดนะการดื่มน้ำระหว่างการอ่านหนังสือเนี่ย มันมีส่วนไปเพิ่มออกซิเจนในสมองให้กับพวกเรานะครับ เวลาอ่านหนังสือไปถ้ามันเครียดมากๆพวกเราก็ผ่อนคลายนะฮะเขาเรียกว่าพักสายตานะครับไปชมธรรมชาติสีเขียวบ้างนะฮะหรือแม้กระทั่งหลับตานิ่งๆ สัก2นาที3นาทีก็ว่ากันไปแต่ถ้า3ชั่วโมง4ชั่วโมงอันนี้ก็ไม่เรียกว่าพักสายตาแล้วนะครับ หลับแล้วฮะหลับแล้ว คำตอบในข้อที่5ครับคำตอบในข้อที่5ตอบกอไก่ผู้อำนวยการสำนักสวัสดิการสังคมนะครับตอบกอไก่นะฮะ ต่อไปเราไปดูประเด็นมาตราที่17หลังจากที่พวกเราไปดูรายละเอียดในคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครมาตรา16เรากลับมาที่มาตรา17ฮะ ให้มีคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัด ประธานเช่นเดิม ก็ต้องเอาบิ๊กใหญ่ ในจังหวัดใช่ไหมฮะ ประธานในคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดคือ ผู้ว่าราชการจังหวัด รองประธานเป็นใครครับก็รองผู้ว่าราชการจังหวัดทีนี้เรามาดูกรรมการฮะกรรมการนี่ กรรมการ9ท่านเนี่ย ประกอบไปด้วยอัยการจังหวัด พัฒนาการจังหวัด แรงงานจังหวัด ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ผู้แทนศาลเยาวชนจังหวัดหรือผู้แทนศาลจังหวัดในกรณีจังหวัดนั้นเนี่ยไม่มีศาลเยาวชนและครอบครัว ผู้แทนสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดหรือผู้แทนกระทรวงยุติธรรมซึ่งแต่งตั้งจากข้าราชการในจังหวัดที่มีกรณีจังหวัดไม่มีสถานพินิจ และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นกรรมการ คุ้มครองเด็กจังหวัดนะครับ มันเหมือนข้อที่4ที่ผ่านมาที่อาจารย์โน้ตบอกให้พวกเราเนี่ย เป็นประเด็นที่น่ากลัวถ้าเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่กรรมการในบอร์ดนี้บอร์ดนี้ ส่วนผู้ทรงเหมือนเดิม ผู้ทรงก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ผู้ว่าจะเป็นผู้แต่งตั้ง จากผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านสังคมสงเคราะห์ เอกชน1รัฐ1ครูเอามาจากเอกชน1รัฐ1นักจิตวิทยาเอามาจากรัฐ1และเอกชน1นักกฎหมายเอกชน1รัฐ1แล้วก็แพทย์นะเอกชน1รัฐ1เห็นไหมครับ โดยที่กรรมการและเลขานุการก็คือพัฒนาสังคม และสวัสดิการจังหวัด และอาจารย์โน้ตมีไฮไลท์สีเหลืองให้เราเห็น ว่ากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตามวรรคหนึ่งต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่า1ใน3ทุกบอร์ดเลยนะครับในพรบคุ้มครองเด็กจะมีคณะกรรมการคุ้มครองเด็กอยู่3คณะ คณะที่1ก็คือ คณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธาน คณะที่2ครับ คณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานคร ประธานก็คือผู้ว่ากทม และคณะที่3ที่อาจารย์โน้ตพูดไปในมาตรา17เมื่อกี้ คณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัด ประธานก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด เห็นไหมครับ ทั้ง3ชุดเนี่ย กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่า1ใน3จำให้ดีนะครับอะไรที่อาจารย์โน้ตบอกให้จำก็ต้องจำนะฮะ มันเป็นประเด็นแนวข้อสอบเก่าเราไปเจาะข้อสอบข้อที่6ใครเป็นประธานคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัด กอไก่ผู้ว่าราชการจังหวัด ขอไข่รองผู้ว่าราชการจังหวัด คอควายปลัดจังหวัด และงองูผู้อำนวยการสำนักบริหารทรัพยากรมนุษย์ ข้อที่ 6 ใครเป็นประธานคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัด เห็นไหมฮะง่ายๆเลย ง่ายๆเลย บางคนบอกว่าอาจารย์โน้ตตั้งข้อสอบง่ายโพดหลับตากาก็ได้อย่ามาขี้โม้นะครับหลับตากาเนี่ยไม่โดนข้อถูกเด้ นะฮะอย่าหลับหูหลับตาทำนะข้อสอบอะลืมหูลืมตาทำ คำตอบในข้อที่6เนี่ยตอบกอไก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ต่อไปเราไปเจาะในข้อที่ 7 รองประธานคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดคือข้อใด กอไก่ผู้ว่าราชการจังหวัด ขอไข่รองผู้ว่าราชการจังหวัด คอควายปลัดจังหวัด และงองูผู้อำนวยการสำนักบริหารทรัพยากรมนุษย์ในข้อที่ 7 ง่ายข้อสอบจะล้อมาจากข้อที่ 6 ซึ่งข้อที่ 6 ถามหาตัวประธานคำตอบก็คือผู้ว่า ในขณะที่ข้อที่ 7 ถามหารองประธานคำตอบก็คือใครครับขอไข่รองผู้ว่าราชการจังหวัด ต่อไปเราไปดูข้อสอบในข้อที่8ฮะ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดข้อใดกล่าวถูกต้อง กอไก่ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่า2ใน3ขอไข่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่า1ใน3ขอควายกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่า1ใน4งองูกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่า3ใน5ตอบมานะครับในข้อที่8แล้วนะครับณขณะนี้สำหรับใครที่สอบถามเรื่องรายละเอียดในการติวสอบนะครับ ทั้งกรณีพิเศษแล้วก็รอบทั่วไปนะพวกเรา inbox เข้ามาถามอาจารย์โน้ตได้เลยนะฮะ inbox เข้ามาถามได้เลยนะฮะเดี๋ยวพอติวจบแล้วเนี่ยอาจารย์โน้ตจะตอบไปนะหรือจะมีแอดช่วยกันตอบไปนะครับสำหรับณตอนนี้นะฮะณตอนนี้นะครับถ้าเป็นการติวสอบรอบทั่วไปลงทะเบียน300มันคุ้มค่านะฮะพวกเรานั่งดูที่บ้านนั่งฟังที่บ้านจะดูกี่รอบกี่ครั้งก็ได้ทบทวนกันไปที่หน้าเพจอาจารย์โน้ตติวเตอร์ คอนเซปต์ในการติวคือให้ content เจาะประเด็นข้อสอบแล้วโฟกัสไปที่ข้อสอบโดยตรงนะครับ ส่วนรอบกรณีพิเศษลงทะเบียนเพียง500 บาททั้งภาคกและภาคขอนะครับทั้งภาคกและภาคขอ ในขณะเดียวกันก็อยากให้พวกเราได้มีวินัยในการอ่านตามเวลาที่อาจารย์โน้ตได้นัดได้หมายเอาไว้ อย่าให้พลาดตามเวลานัดหมายนะครับ เอาละครับคำตอบในข้อที่ 8 เขาถามว่า กรรมการผู้ทรงข้อไหนกล่าวถูกต้องใช่ไหมฮะข้อที่ 8 แล้วนะครับข้อที่ 8 แล้ว อย่ากาผิดนะครับบางทีก็หลงพิมพ์ผิดนะบางทีก็หลงพิมพ์ผิด คำตอบในข้อที่ 8 เหมือนเดิมเหมือนกทมเหมือนระดับชาตินะต้องเป็นสุภาพสตรีไม่น้อยกว่า1ใน3นะครับตอบข้อขอไข่ ข้อที่ 9 ทุกข้อคือคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดยกเว้นตัวเลือกใด กอไก่พัฒนาการจังหวัด ขอไข่แรงงานจังหวัด คอควายผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษางองูผู้อำนวยการสถานศึกษา เขาถามว่าทุกข้อต่อไปนี้ คือคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดบางทีพวกเราก็ต้องไฮไลท์เนาะ ว่าโจทย์ก็ถามหาคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดเฮ้ย ยกเว้นตัวเลือกใด กอไก่พัฒนาการจังหวัดขอไข่แรงงานจังหวัดคอควายผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาและงองูผู้อำนวยการสถานศึกษาครับ คำตอบในข้อที่9ครับ ตอบงองูนะครับ ยกเว้นผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้อที่10กรรมการและเลขานุการในคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดคือข้อใดต่อไปนี้ กอไก่ ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาขอไข่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด คอควายพัฒนาสังคมและสวัสดิการจังหวัด งองูผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดครับ ข้อที่10เขาถามหากรรมการและเลขานุการ ในคณะของคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัด คือข้อใดต่อไปนี้นะครับ ในข้อที่10ฮะ พวกเราเข้ามาที่เพจอาจารย์โนตติวเตอร์แล้ว กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันไว้เลยนะฮะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่เพจอาจารย์โนตติวเตอร์ พวกเราจะมารับรู้ความรู้รับประเด็นข้อสอบ และเตรียมความพร้อมอย่างเข้มไปด้วยกันเพื่อความสำเร็จปีนี้ต้องเป็นของเรานะฮะต้องเป็นของเรานะครับ ไม่เข้มข้นไม่หยุดอ่านนะฮะไม่เข้มข้นไม่หยุดอ่าน คำตอบในข้อที่10ครับ หลายคนตอบถูกนะฮะคำตอบก็คือข้อคอควายนะครับ พัฒนาสังคมและสวัสดิการจังหวัดนะฮะนั่นก็คือรายละเอียดในการติวออนไลน์ผ่านยังเพจอาจารย์โนตติวเตอร์ ในค่ำคืนของวันที่17พฤษภาคม เราติวกันแบบนี้ทุกวัน ทุกวันนะครับขอให้พวกเราได้อ่านหนังสือทุกวัน ยิ่งเฉพาะตอนนี้พวกเราจะต้องไปปฏิบัติหน้าที่ณที่ตั้งเริ่มกลับเข้าไปในสถานศึกษานะครับเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในการเตรียมความพร้อม ของการเปิดภาคเรียนที่1นะฮะพวกเราก็ถือว่าเป็นนักรบแนวหน้าเหมือนกันเนาะ ในขณะที่พวกเราจะต้องไปเตรียมความพร้อมเราก็จะต้องแบ่งเวลาในการอ่านตำราเช่นเคยนะครับ ความหวังอย่าให้สิ้นสูญ เราตั้งเป้าในการสอบครั้งนี้ว่าจะได้บรรจุเป็นข้าราชการครู นะฮะเป็นข้ารองบาทแห่งแผ่นดินเนี่ย ต้องมีความมุ่งมั่นและความพยายามอาจารย์โน้ตเคยเล่านิทานในเรื่องกระต่ายกับเต่าเหตุที่เต่าสามารถชนะกระต่ายได้ เพราะเต่าไม่เคยประมาทเช่นเดียวกันกับกระต่าย เหมือนบางคนที่เข้าใจว่าตัวเองเก่งแล้ว แม่นแล้วเป๊ะแล้วแต่สุดท้ายมันย่อมพลาดได้นะครับ เต่ามีความเพียรมีความพยายาม อดทน แม้นจะค่อยๆต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมแต่สุดท้ายชัยชนะ ที่โปร่งใสเลยนะฮะ ที่เกิดจากความเพียรที่เกิดจากความพยายามที่เกิดจากความอดทนของเต่าสามารถเอาชนะกระต่าย ผมถือว่ากรณีกระต่ายเนี่ยเป็นประเภทที่เก่งแล้วทะนงตัว จึงไม่ได้ขยันทบทวนตำรับตำราในขณะเดียวกันคนที่ทบทวนตำรับตำราเป็นประจำ แม้นตัวเองจะไม่สู้เพื่อนที่ได้เกียรตินิยมนะครับ ลักษณะแบบนี้คือคนที่มีความขยันหมั่นเพียรมีความอดทนเป็นเลิศ ผมเชื่อมั่นว่าบุคคลประเภทนี้จะประสบผลสำเร็จ ให้กำลังใจพวกเราแพ้เป็นฐานผ่านเป็นเพชรไม่ถึงก็ต้องเขย่งไม่เก่งก็ต้องขยันมันไม่มีความสำเร็จใดที่ไม่ผ่านความเจ็บปวดนะครับ ทุกความสำเร็จ จะเจอบทพิสูจน์ เป็นอุปสรรค เราก็ต้องฝ่าฟันไป วันนี้เราเดินมาถึงขนาดนี้แล้ว ถอยไม่ได้ เดินหน้าอย่างเดียวครับ เดินหน้าอย่างเดียว หันหลังให้ไม่ได้ บุกอย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้นฝาก ต้องทบทวน ความฝันจะต้องไม่มีวันสิ้นสูญ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจอาจารย์โนตติวเตอร์ใครที่สนใจลงทะเบียนรับเอกสารในรอบทั่วไปสอบครูผู้ช่วยในสังกัดสพฐ ลงทะเบียน300 บาท รอบทั่วไปในสังกัดอาชีวศึกษา500 บาทนะครับแล้วในขณะเดียวกันรอบกรณีพิเศษลงทะเบียน500 บาทเท่านั้นเอง แล้วเราจะได้มาเติมเต็มกันแบบนี้เช่นเคยสำหรับค่ำคืนนี้อาจารย์โน้ตขออนุญาตยุติไว้เพียงเท่านี้บทบาทของพวกเรา ไปอ่านหนังสือต่อจากนี้นะครับเป็นกำลังใจให้สู้ๆรอวันที่พวกเราจะทักเข้ามาว่าสำเร็จแล้วนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ